ไปเดี๋ยวจะปาเดินเข้าข้างใน ตรงไหนผมมีไฟครับมีสวิตช์ไฟอยู่ปากถ้ำนะครับเนี่ยแล้วเข้าไปแอลก็เขาก็เปิดไฟ ได้ นี่ครับ ถ้ำเสรีไทย วิโอ้ยหัวจน นี่ครับภายในถ้ำ ตัวนี้เป็นอุโมงค์อ๋อตาลงปุ่น อันนี้เป็นทำพื้นใหม่ หนึ่งพยหกเจ็ดปีแล้วครับ นี่ครับบริเวณในถ้ำ
เอาเนี่ย
นี่ครับทางลง นี่บันไดลงข้างหลังครับ เดี๋ยวผมลงมาก่อนเด้อหนานเด้อ สอง โอ้ เอาหนานลงมาเลย ฮะเนาะ อ่ะสองขึ้นจะหันสองตาคน นาน ลงมากะ หนเอาไฟบอกอ่ะ บอกไฟไว้ฮื้อนี่เด้อ นาน เอาไฟบันไดนี่ฮื้อเด้อ ผมใช้กล้องโทรศัพท์ อ๋อทางแยกลงไป โอ้ไปหลายจานครับเริ่มไปจานหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวขอไปดูจานนี้ก่อน ผมขอลงกันจานนี้ก่อน ว่าจะมีทางเชื่อมลงไปแถมก่อน เดี๋ยวตรงนี้แค่นี้ นี่ครับสมัยก่อนเปิ่นเอาอาวุธเอาอย่างมาสอนเลยครับ นี่ครับ สมัยอุ้ยผมไม่ดีกว่า พ่อของแม่ผม เป็นอดีตกลุ่มเสรีไทยเก่า เจ้านี่กับบริเวณแค่นี้ครับ ตัวลงระล่าง นี่ด้านล่างเห็น ครับ นี่ครับทางลงมาครับ อีกจันหนึ่ง มีโอกาสมาเยี่ยมชมกันเยอะ คงต้องใช้แสงเพิ่มเอาละมา นายท่านท่าก็ได้อันนั้น อยู่ท่านท่าก็ได้นะ พวกอันนั้นอันนี้ เอาไว้ฉายผม มา เอาฉายผมมา ตัวเริ่มสะดวกผมล้มคนเดียว เดี๋ยวผมลงมาชั้นที่สามนะครับ เดี๋ยวลงมาชั้นที่สี่ เดี๋ยวผมรอไปฉายกัน ไป นี่ผมยังมุดคนเดียวนะครับมุดเดียวคนเดียวละ นี่ชั้นที่ ชั้นที่สี่ครับ นี่ ห้องโถงชั้นที่สี่ ครับ บันไดเป็นบันไดเล็กครับ บันไดเล็ก อ๋อข้างคุมข้างขาว นี่ครับ อืม นี่ครับสมัยก่อนเป็นอาวุธเอามาสอนในนี่ ถ้ำเสรีไทย นั่นเป็นสายไฟประจำดินเอาสายไฟ สายไฟหรือหักไม้ นี่ครับตั้งลงไปอยู่นะ ผมถ้าจะบลงไปละ นี่ครับ โอ้ยยังไม่อยากจะลงไปละ โอ้ยยังบลงไปละ เอาแค่นี้แล้วกันครับเนาะ มาสามคนผมคมคนเดียวนี่ อย่างน้อยมีโอกาสมาเยี่ยมชมครับเนาะ โอเคครับใครถ้ามีโอกาสก็มาแอลเยี่ยมชมได้ครับบรรยากาศครับเนาะ นี่ครับข้างขาว เอาไปขึ้นกลับแล้วครับขึ้น ครับ มีทางเข้าไปอยู่เนี่ย โอเคครับผมอยากกลับละขึ้นไปละ คือไปชั้นที่สามละ มันมีลงมามันอยู่อ่ะ นี่ปุ่มบนถ้ำนะครับหลายถ้ำอยู่ เดี๋ยวไปทำบนผมกัน ขึ้นมาแล้วครับ บรรยากาศก็เอียครับ ก่อไฟก็โอเคครับแสงสว่างโอเคอยู่ ชั้นที่สาม ขึ้นไปชั้นที่สอง เอ้ย หัวเก็บจน นี่จมูยืนรอบนนี่ ชั้นสองนี่ ไป ทางไหนในนานกี้เขามั่งได้ เฮ้ยกะ โอ้เอากลับขึ้นหน่อยจีนี่กะ หลงลำเลยดิ ไป อ๋อ ชั้นสอง ขึ้นมาแล้วครับชั้นที่หนึ่งละ โผล่มาสักที เออ เดี๋ยวไปเยี่ยมชมทำกัน เนาะหน่วยกล้าแต่นางท่านอกนี่นี่ <laughs>